ทดสอบระบบหางนะครับ ไฟฟ้านะครับผมทดสอบโดยการดันคลิกโคลนนะครับดูนะครับ สมมติว่าเราคลิกลงเลนนะครับ มันจะเป็นไฟฟ้านะครับ ยกขึ้นเองเห็นไหมครับ ยกขึ้นลงนุ่มๆนะครับนี่ครับลงขึ้นลงลงเองได้ครับ ตัวนี้นะครับ เป็นตัวหางเบานะครับ ผมจำลองกดให้ดูนะครับ ลงไปขึ้นลงประมาณนี้นะครับนี่อย่างนี้นะ นุ่มๆนะครับ ผมนะอันนี้นะครับ ผม เป็นระบบไฟฟ้านะครับ ใช้ระบบนี้ ใช้ตัวนี้นะครับ เป็นตัวตั้งนะครับ เบอร์7เบอร์8ดูนะครับ เบอร์7จะย่อลงเห็นไหมครับ เบอร์7จะย่อลงสุดนะครับเขาเรียกสกีหนัก ถ้าสกีเบาในประเทศไทยจะเรียกเบอร์1นะครับ ใช้เบอร์1ครับ มันจะคล่องไวกว่าครับ ดูครับความย่อนี่เบอร์7นะย่อตัว เบอร์1นะครับนะ โอเคนะครับ ผมต่อนะครับ ตัวควบคุมตัวตีเส้นนะครับ ผมนะ ผมยกขึ้นนะครับ เก็บเองนะครับทั้งสองข้างนะครับสองข้างนะครับ พอกดลงนะครับ ตัวนี้นะ กดลงตัวนี้นะ กดลง กดลงหนึ่งทีเอาหางลงนะครับ กดลงสองทีนะครับ หางจะทำงานแล้วตบลงกดลงเข้าหาตัวนะครับ ตัวนี้ลงนะนี่นะ ต่อไปตบตรงนี้นะครับ นะลงเรียบร้อยนะครับ ระบบหางไฟฟ้าปกตินะครับ ผมนะ สกีปกติใส่ปุ๋ยได้นะครับ ปกติเลยครบเลยนะครับ ผมนะ เซ็นเซอร์นะครับครบนะครับ เรียบร้อยนะครับ ของลูกค้านะครับ ผมนะ เรียบร้อยครับ ไปได้เลยครับ พอทดสอบหัวดำนานะครับ ผมพร้อมตัวลบรอยล้อนะครับหว่านปุ๋ยนะครับ หัวดำ8หัวนะครับ ผมนะ ส่งลูกค้านะครับนะนี่ลูกค้าสปป.ลาวนะครับผมนะ นี่ทำคลิปให้ดูครับปึ๊บเลยครับ นิ่มเลยครับโคตรนิ่มเลยนะครับผมนี่ ต่อนะครับคูโบต้าตัวนี้เป็นระบบควบคุมยกหางไฟฟ้านะครับผมนะ ก็จะเป็นตัวก้านตัวนี้นะครับ กดลง1ทีหางลงนะครับ กด2ทีตึกๆนะครับ หัวดำนาทำงานนะ ยกขึ้น1ทีหางยกนะครับผมนะ จะเป็น step อย่างนี้นะถ้าดันขึ้นอย่างนี้ตีเส้นซ้าย ลงอย่างนี้ตีเส้นขวานะครับผมนะ อย่าลืมนะครับ จากนั้นเราก็จะเข้าเกียร์นะครับ เกียร์จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ตัวเกียร์ระยะ 14 ถึง 21 เซนเราเลือกระยะเอานะครับ เราได้ระยะเราต้องการแล้วนะครับ ยกหางลงเรียบร้อยแล้วนะครับ เราเข้าเกียร์ว่างนะนี่เกียร์ว่างนะ เราดันเดินหน้าช้าๆนะครับ หัวดำนาจะทำงานนะครับ เราถอยหลังมาจนถึงเกียร์ N นะครับ หัวดำนาจะหยุดทำงานนะ อันนี้คือแบบหยุดอยู่กับที่นะครับ แต่เวลาใช้งานนะครับ ใช้งานลงนาเรากดไปที่เกียร์ช้านะครับ ก็คือเกียร์โรงงานนะนี่คือเกียร์โรงงานนะครับผมนะ ถ้าตัวนี้อีกอย่างหนึ่งเป็นเกียร์วิ่งนะครับ เราไม่ใช้เราใช้เกียร์โรงงานนะครับนะเดี๋ยวแปลให้โรงงานนะ พอใส่เกียร์โรงงานเสร็จแล้วดันเดินหน้านะครับหัวดำนาจะทำงานนะครับผมนะ เราใช้อย่างนี้นะครับนะระบบไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ความไวของสกีนะแนะนำให้เป็นเบอร์1ก่อนนะครับนะ ถ้าดำไม่พอใจก็ค่อยๆปรับขึ้นมานะครับ ให้แนะนำเป็นเบอร์1แล้วก็ตัวนี้ลงแนะนำให้เป็นตรงกลางนะครับ ระบบอัตโนมัติไปก่อนนะ ระบบอัตโนมัติไปก่อนนะครับ โอเคแค่นี้ก่อนนะครับ เบื้องต้นนะครับ น้ำมันเกียร์อยู่ตรงนี้นะครับ นี่น้ำมันเกียร์อยู่ตรงนี้นะใต้นี้หยิบออกมาตรงนี้ น้ำมันเกียร์คูโบต้าอยู่ตรงรูนี้นะครับ เติมตรงนี้นะครับ ถ่ายด้านล่างนะครับผมนะ โอเค ใช้คูโบต้าทั้งคันนะครับ เรียบร้อย